มื้อนี้ตุ๊กไปเฮ็ดงาน นั่งรถเมล์พี่น้อง ลบหกองศา หนาวมากๆ นั่งยืนรอรถเมล์มาจ้ะ เดี๋ยวรถเมล์มาอีกสิบนาทีจ้ะ ตอนนี้ตุ๊กก็นั่งรถ รถเมล์เข้าไป อั่น เฮ็ดงานเนาะจ้ะ ประมาณยี่สิบหกโล เป็นมื้อแรกที่ตุ๊กก้าวออก อั่น จากอำเภอนี้เนาะ ไปเฮ็ดงาน ทำความสะอาดโรงแรมพี่น้อง ไปทำงานด้วยกันวันนี้สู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 ้ คนไก่มายืนรถเมล์ยามมื้อเช้าเนาะ ต่อสายพี่น้อง แค่ยี่สิบหกโลนึงนั่งรถเมล์สองต่อพี่น้อง รถเมล์ก็อีมาจอดอยู่นี่ ต้องมาให้ทันพี่น้อง รถเมล์มีสายเดียว ชั่วโมงเดียวแล่นเที่ยวเดียว แต่สายที่ตุ๊กนั่งนี่มีเช้าเที่ยวเดียว แลงเที่ยวเดียวพี่น้อง มิฉะนั้นต้องมาให้ทัน ถ้าบ่มาทันเราตกงานทันทีจ้ะ ตุ๊กรอสายสองหนึ่งสี่เนาะจ้ะ น่าจะมาแล้วนะ คาดว่านะ หนึ่งห้าสอง สายสาม เห็นคุณตา มาเฮ็ดงานมื้อแรกเมื่อยเมื่อยพี่น้อง หม้องโรงแรมมันสเก็ตสกี เขาจ้างเป็นชั่วโมง คุณตามารับ มาเฮ็ดงานมื้อแรกพี่น้อง หิมะตก โอ้ย ทั้งลมทั้งหิมะ คุณตามาแล้ว คุณตามาแล้ว ตามาฮับตุ๊กตากลับบ้านแล้ว หิมะตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย หิมะว่าอีตกอีเบิดก็บ่เบิดดอกพี่น้อง Oh my god Oh my god Oh my god หิมะตกแห้งแห้งมืดฟ้ามัวดินพี่น้องเอ้ย ทางกลับบ้าน มื้อนี้พ่อใหญ่ไปฮับตุ๊กตามื้อแรกไปเฮ็ดงาน มาก็หนาว นึกว่ามันเบิดแล้วหิมะ
Please.
รถไถหิมะ มืดได้นะพี่น้อง มืดฟ้ามัวดิน มองเห็นระยะสิบเมตรเอง ตุ๊กตาบ่มีเวลาหาถ่ายคลิปเลยพี่น้องเฮ็ดงาน คุณตาบอกว่าอีแวซื้อกับข้าวเข้าบ้านนำว่าซั่น ตุ๊กตาก็เมื่อยเมื่อย คันบ่ซื้อมื้อนี้มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าก็เลยบ่มีเวลาเข้าตลาด หิมะก็ตก แฮงแฮง
Och när de har maskiner, har du inte sett?
น้ำแข็งละลาย หิมะตกพี่น้อง Again, again. มืดฟ้ามัวดิน โอ้ยหิมะตกแฮงแฮง ดอกบักใหญ่บักใหญ่ ที่รักบิน บิน หิมะตก ก็เข้ามาในซื้ออาหารเนาะ บ้านเราเอิ้นจ่ายกับข้าว เข้ามาเบิ่งต้นไม้ โซนขายต้นไม้เด้อพี่น้อง กล้วยไม้ ดอกไม้ น้ำ บ้านเราก็สิเป็นแบบว่าบิ๊กซี โลตัสอิหยังจั่งซี้เนาะ เห็นบ่ No, I do I do นะเบิ่งราคากล้วยไม้พี่น้อง แอปเปิล มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งราคาของ เดี๋ยวสิไปซื้อส้มเนาะพี่น้องส้ม เลือกเสร็จแล้วก็ไปชั่งกิโลพี่น้อง อยู่พี้ซื้อเองชั่งเองเช็คเอง เอาใส่กิโล เขาก็กดไปที่รูปส้ม นี่ไหม ไหน Yeah, I yeah I can I buy apple.
Där uppe då.
Yeah.
Röda?
กล้วยนะพี่น้อง กล้วยแพงแพง กล้วยหอมบ่มีคือบ้านเราดอก ก็มากินกล้วยอันนี้ล่ะพี่น้อง ไอ้กล้วยน้ำว้าบ่มีคือบ้านเรา โอเค ผักก็มีปาปริกานะพี่น้อง บักพริกหยวกบ้านเราเนาะ แพงพี่น้อง แพง เพราะว่าสีเดสวีเดนมันเป็นประเทศอันนำเข้าทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปเตอเฮ็ดงานกันเบิด บักนัดก็มีพี่น้อง บักนัดหัวหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ สะระแหน่ก็แพงนะพี่น้อง แล้วก็ไอ้ ต้นอิหยังน้อ ต้นโหระพานี่ก็แพงพี่น้อง
Hangi killar?
หลายหลายสัญชาติ อาศัยว่าตั้งกล้องไว้เอาเนาะ ไผย่างเข้ามาก็ เป็นดวงของอันนี้พนักงานเนาะ ก็มาเบิ่งไอ้หมู มักเฮ็ดเนื้อสามชั้นเนาะ ไอ้เนื้อไอ้ หมูกระทะนี่ สิเอาซุพวกนี้ไป มีเนื้อติดมันเนาะ อันเนื้อสามชั้นพี่น้องอยู่ทางนี้แพงแพงเด้ หมูสามชั้นน่ะแพงหลาย มักว่ามันบ่ได้ใส่เกลือเด้อค่ะ อีซื้อไปเฮ็ดหมูกระทะอะซื้อพวกนี้ แต่มันแพงอยู่ หิมะตกอย่างใหญ่อย่างหลวงเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาคักว่าน เป็นห่าเป็นห่ามืดอื้อตื้อเลยพี่น้อง แต่มันก็สวยดีนะ โอ้ย มันมาบังหน้ากล้องนะพี่ใหญ่ ตัก เลิกงานมาคุณตาพาซื้อของกลับบ้านแล้วบ่มีเวลาถ่ายวิดีโอเลยพี่น้อง หิมะลงแฮงหลาย มื้อนี้คาดว่าเบิดมื้อแล้วพี่น้อง ท่านอันตุ๊กตาก็เห็นว่ามันเบิดไปเบิดแล้วพี่น้อง มันลงมาอีกมื้อนี้เบิดมื้อเบิดค่ำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดีใจเบิดนึกว่าหิมะเบิดแล้ว ลงมาขาวเตอะเติน เลิกงานบ่ายสาม บ่ายสามครึ่ง บ่ายสี่โมงรถติดพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็อีเข้าสี่ทุ่มแล้วล่ะ นึกว่ามันหิมะอีสั่งลาหิมะบ่สั่งลาพี่น้อง มาซ้ำเติมอีกแล้ว ยังกลับมาซ้ำเติมอีกคือเก่า สิไปไสก็บ่ไปยังกลับมาเยาะเย้ยกันอีก โอ้ย หิมะนี่ก็ได้เนาะ
Snow tillbaka.
Mycket snö รถบัสบ้านเขา
Ja, mycket.
ระยะเห็นสิบเมตรพี่น้อง แต่ว่ากล้องตุกมันแจ้ง แต่ว่าจริงๆแล้วนั่งอยู่นั่งไอ้หลังพวงมาลัยเหลียวเห็นแค่สิบเมตรเองพี่น้อง Jag hoppas inte tåg. ตกทั่วฟ้าเมืองสวีเดนพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดิน เบิดมื้อ แต่มื้อเช้านี่ตุกไปเฮ็ดงานบ่ทันตกเด้ ตุกไปเฮ็ดเริ่มเฮ็ดงานเก้าโมงเช้าก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง อืม ซอยเริ่มฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดบ้านตุกแล้ว คุณตาใจดี ได้รับกรุณาคุณตาให้ไปรับ เลิกงานคุณตาไปรับตุ๊กตา เข้าซอยเลี้ยวเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ซอยตันเว้ามอยซอยตันนี่ล่ะ ที่มาของซอยตันนะ ตุกอยู่ซอยตันพี่น้อง นี่บ้านตุกหลังนี้ หลังโบราณโบราณนี่บ้านตุกนา ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ถึงบ้านแล้ว ตกมาอีกแล้วพี่น้อง หิมะนึกว่ามันเบิดแล้ว กลับมาทำไม กลับมาทำไม พี่น้องเอ้ย หิมะตกอีกแล้ว ตกเบิดมื้อเบิดค่ำได้มื้อนะ มื้อนี้ตุกไปเฮ็ดงานคุณตาไปฮับ เลิกบ่ายสาม แต่ว่าหิมะตกเบิดมื้อเบิดค่ำ บัดนี้ตุกบ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงาน ได้งานใหม่ เฮ็ดงานโรงแรม ก็เลยไอ้ถ่ายบรรยากาศหิมะให้เบิ่งอีก ตกลงมาเบิดมื้อเบิดค่ำเลยพี่น้องมื้อน่ะ เล่นหิมะเล่นหิมะ ย่างไปพุ่นพี่น้อง ต้นแอปเปิลนะพี่น้อง ต้นแอปเปิลหมากมันหล่นลงหมดแล้ว เลยไปเลยหิมะหิมะหิมะ มันเล่นหิมะ ส่งท้ายจะกระส่งท้ายแท้บ่ส่งท้ายแท้พี่น้อง ตกลงมาอีกอยู่บ่เซา คิดว่าเบิดแล้วนะยังลงมาอีกโอ้ย หลังคา หลังคาหลังคาหลังคา มันตาเอ้าเอ้าเอ้ามาแม่เข้าบ้านมาสั่น มันแห้งนะพี่น้อง มันแห้งอยู่ คุณตา คุณตา เอ้าพ่อใหญ่อันนี้แม่ คุณตาไม่เปิดห้องให้ หิมะแห้งคักพี่น้อง คุณตาก็บ่เปิดห้องให้ คุณตาเปิดบ้านให้แน่ Snälla <laughs> เอิ้น Tack så mycket. <laughs> ให้บอกอ้วนมาเปิดให้บอกอ้วนมาเปิดให้ เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ ซอยคุณตา คุณตาพาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์รักเนม
Hamburger.
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมโอแฮมแฮมแฮม
Ham,
แฮม
hamburger, hamburger.
แฮมเบอร์เกอร์แฮม
Nej, nej, nej,
แฮมแฮมเบอร์เกอร์
nej, nej.
แฮมแฮมแฮม
Nej, det har ingenting med det att göra.
โอเค ตีตีตีพี่น้องตีเป็นแผ่นตึ๊ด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  ปกติคุณตาบ่ให้ตุ๊กเฮ็ดนำเด้อนี่ ตาขอเฮ็ด มันจะได้แล้วไวๆซอยกัน เพราะมันเป็นเรื่องง่ายๆของคนไทยเฮาเนาะเฮ็ดเฮ็ดขนมปั้นแป้งปั้นตอนจังซี่เนาะโอ้ย
Vänta, jag ska, jag ska fixa en till.
นั่นเสร็จพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ที่รัก this you give me.
Huh?
You give me. I make
Give you?
Yeah, I make mod for tomorrow eat.
Why?
Nah, it's good. You want more? I need หน่อย
Vänta. Uh, okay, okay, finish. I, I tell you. Don't do, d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 on't do.
โอเค อันนี้ขอพี่น้องไปอ้อม
One, two, three, four, five.
ขอคุณตาไปอ้อม อ้อมใส่บักซีห่อข้าวไปเฮ็ดงานมื้ออื่น ไปพ้อคนไทยมื้อนึงไปพ้อคนไทยอยู่อั่นตุ๊กได้เฮ็ดงานใหม่แล้วพี่น้อง งานโรงแรมปูผ้าเตียงพี่น้องเอ้ย